กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับตามคอมเมนต์ท่านนี้เลยนะครับ ให้เราแนะนำตำแหน่งละ 100M นะครับ ย้ำว่าทุกตำแหน่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าในงบ 100M นะครับ ทุกตำแหน่งจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ฝากร้าน คุกกี้แลนด์ช็อป กันด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมแพ็คบัลลงดอร์ต่อเนื่องนะครับนะหรือจะเป็น FC Point แพ็คต่างๆนะครับร้าน คุกกี้แลนด์ช็อป ยินดีให้บริการสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือแจ้งที่ Line ไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกันเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากกันด้วยนะครับผม ก็นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปแนะนำนะครับตำแหน่งละ 100M นะครับทุกตำแหน่งก็จะคัดมาให้เลยนะครับนะ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นนักเตะเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับนะทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำให้นะครับ ก็จะแบ่งโดยนะครับมีผู้รักษาประตูนะครับเซนเตอร์ผมคัดมาให้2ตัว RB LB นะครับ CDM CAM แล้วก็กองกลาง CM นะครับ2ตำแหน่ง แล้วก็เป็น RW LW กองหน้านะครับผมนะโอเคนะครับผม ยาซีนบรูนูนะครับ OVR 98 ในงบ 100M นะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเซฟใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับถ้าจะซื้อครับซื้อเม็ดแดงครับอยู่ในงบไม่เกิน 100M นะครับนะสามารถซื้อได้เลย ส่วนสูงนะครับอยู่ที่ 195 เซนติเมตรครับการพุ่งตัว 100 การคุมตำแหน่งอยู่ที่ 102 การรับบอล 101 การตอบสนองอยู่ที่ 105 นะครับผมสำหรับยาซีนบรูนูนะครับ ตำแหน่งเซนเตอร์ CB นะครับนะผมเลือกเป็นซาลิบานะครับคู่กับเนตต้านะครับผมนะซาลิบาถ้าจะซื้อก็เม็ดแดง OVR 102 ครับอยู่ในงบ 100M นะครับผม ฝีเท้า 90 ครับการตั้งรับ 102 สภาพร่างกายก็ 102 เช่นกันนะครับนะ ค่าพลังนะครับดีทั้งการตั้งรับแล้วก็สภาพร่างกายคุณสมบัติไม่มี work rate จะเป็นกลางสูงนะครับนะสำหรับซาลิบาอัพ skill ก็อัพตั้งรับได้เลยนะครับ เนตต้านะครับ OVR 98 เนตต้าก็ได้เม็ดแดงเหมือนกันนะครับ OVR 102 นะครับผม ฝีเท้า 93 ครับการตั้งรับ 103 สภาพร่างกาย 99 นะครับ ในส่วนของค่าพลังครับเด่นไปทางการตั้งรับเป็นหลักเลยนะครับนะส่วนสภาพร่างกายก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะ คุณสมบัตินะครับนะโหม่งลูกทรงพลังเล่นเพื่อทีม work rate จะเป็นกลางสูงถ้า skill เป็นคลึงบอลนะครับ อัพ skill ก็อัพเป็นตั้งรับได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับมาที่ตำแหน่ง เซนเตอร์แบ็กนะครับ RB แล้วก็ LB นะครับผมเลือกใช้เป็นเจาคันเซโลคู่กับดิมาโก OVR 97 เหมือนกันทั้งคู่นะครับในงบ 100M นะครับสามารถซื้อเม็ดแดงได้นะครับนะ เจ้าคันเซโลครับฝีเท้า 94 นะครับตัวนี้การตั้งรับอยู่ที่ 90 สภาพร่างกาย 83 เท้าให้มา 54 นะครับค่าพลังงาน 4 ดาวครึ่งถ้า skill 4 ดาวนะครับคุณสมบัตินะครับพยายามเตะลูกของสนามก่อนเหนือชั้นยิงประตูแต่ที่ไกลครับแล้วก็ยิงเซก้อย work rate จะเป็นสูงต่ำถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับนะสำหรับเจ้าคันเซโลอัพ skill ก็อัพเป็นสมดุลก็แล้วกันนะครับผม ดีมาโก้นะครับ OVR 97 นะครับผม ก็ในงบ 100M เม็ดแดงเหมือนกันนะครับนะตัวนี้ก็ทีเด็ดนะครับนะ ฝีเท้า 96 นะครับการตั้งรับ 89 สภาพร่างกาย 79 นะครับ ค่าพลังงานนะครับ 4 ดาวครึ่งถ้า skill 3 ดาวนะครับผมคุณสมบัตินะครับฟรีคิกทรงพลังพยายามเตะลูกของสนามก่อนยิงประตูแต่ที่ไกลครับแล้วก็ work rate เป็นสูงกลางนะครับนะเท้าให้มา 53 นะครับสำหรับดิมาโก้ก็อัพ skill เป็นสมดุลเหมือนกันนะครับผม ตำแหน่งต่อไปนะครับ CDM นะครับ OVR 99 ผมเลือกเป็นลามิเลสนะครับในงบ 100M นะครับสามารถซื้อเม็ดแดงได้ OVR 103 นะครับผมก็คัดมาให้แล้วนะครับนะตำนานที่เก่งๆนะครับในงบ 100M ฝีเท้า 96 ครับการยิง 81 การส่งบอล 90 การเล่นบอล 93 การตั้งรับ 99 สภาพร่างกาย 94 เท้าให้มา 53 นะครับนะค่าพลังงาน 5 ดาวเต็มถ้า skill 4 ดาวนะครับคุณสมบัติเน้น tackle ครับ work rate เป็นสูงสูงถ้า skill เป็นดึงลูกถอยหลังแล้วหมุนตัวนะครับนะสำหรับลามิเลสนะครับผม อัพ skill นะครับนะผมแนะนำว่าอัพได้ทั้งตั้งรับนะครับหรือจะอัพเป็นสภาพร่างกายก็ได้นะครับแล้วแต่ความชื่นชอบนะครับผม ตำแหน่ง CAM นะครับในงบ 100M นะครับเดลเปโลนะครับ OVR 98 นะครับ ในงบ 100M คุณสามารถซื้อเม็ดส้ม OVR 103 ได้เลยนะครับ ฝีเท้า 95 ครับการยิง 99 การส่งบอล 92 การเลี้ยงบอล 100 สภาพร่างกาย 66 เท้าซ้าย 5 ขวา 5 นะครับ ค่าพลังงานนะครับ 4 ดาวครึ่งถ้า skill 4 ดาวคุณสมบัตินะครับความเป็นผู้นำยิงปั่นโค้ง playmaker work rate จะเป็นกลางๆถ้า skill เป็นขยับหลอกแล้วหลบออกนะครับผมนะสำหรับเดลเปโลอัพได้ทั้งการส่งบอลนะครับแล้วก็อัพได้ทั้งการยิงนะครับผม ตำแหน่งกองกลาง CM นะครับผมเลือกมาให้ 2 ตัวด้วยกันนะครับก็จะเป็นเดยองนะครับคู่กับบาเรลล่านะครับผมนะแล้วแต่ความชื่นชอบนะครับในงบ 100M ก็สามารถซื้อเม็ดแดงได้เลยนะครับนะสำหรับเดยอง ฝีเท้า 92 ครับการยิง 82 การส่งบอล 100 การเลี้ยงบอล 98 การตั้งรับ 86 สภาพร่างกาย 81 เท้าให้มา 53 นะครับติดอย่างเดียวคือเท้า 53 นะครับสำหรับเดยอง ค่าพลังงานนะครับ4ดาวครึ่งท่า skill 4ดาวคุณสมบัตินะครับนะเหนือชั้นส่งลูกไกล playmaker ยิงไซก้อย work rate เป็นสูงกลางท่า skill เป็นรูเล็ตนะครับอัพ skill ก็อัพเป็นการส่งบอลได้เลยนะครับผม บาเรลล่านะครับ OVR 98 เช่นกันนะครับผมในงบก็สามารถซื้อเม็ดแดงได้ OVR 102 นะครับ ฝีเท้า 90 นะครับการยิงอยู่ที่ 87 การส่งบอล 98 การเลี้ยงบอล 99 การตั้งรับ 86 สภาพร่างกาย 81 เท้า 54 นะครับค่าพลังงานนะครับให้มา 5 ดาวเต็มท่า skill 4 ดาวนะครับคุณสมบัติครับเน้น tackle ยิงประตูที่ไกลครับ work rate เป็นสูงสูงท่า skill เป็นตวัดชิงได้ส้นนะครับผมสำหรับบาเรล่านะครับอัพได้ทั้ง 2 อย่างครับการส่งบอลแล้วก็สภาพร่างกายนะครับผม ตำแหน่งต่อไปนะครับนะ RW แล้วก็ LW นะครับผมเลือก RW ผมเลือกเป็นคาวารัสเคเลียนะครับตอนแรกผมจะเลือกเดมเบเล่นะครับแต่ว่าเดมเบเล่มันเก่งก็จริงแต่ว่าค่าพลังงานมันไม่ค่อยโอเคนะครับนะก็คือมันหมดไวนะครับผมก็เลยเลือกเป็น คาวารัสเคเลียนะครับตำแหน่ง RW นะครับ ในงบครับก็สามารถซื้อ OVR 101 ได้เม็ดแดงนะครับผม ฝีเท้านะครับ 98 การยิงอยู่ที่ 92 การส่งบอล 90 การเล่นบอล 100 สภาพร่างกาย 82 เท้าไซส์5ขวา5นะครับ ค่าพลังงานนะครับ 4 ดาวครึ่งถ้า skill 5 ดาวเต็มนะครับ คุณสมบัติยิงเปิดโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยครับ work rate จะเป็นกลางๆนะครับผมนะสำหรับคาวารัสเคเลียก็อัพ skill เป็นความคล่องแคล่วนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับสำหรับคาวารัสเคเลีย ตำแหน่งต่อไปนะครับ LW ผมเลือกเป็นเทลลี่อองลีนะครับนะอองลีในงบ 100M นะครับสามารถซื้อเม็ดแดงได้ OVR 101 ครับจะอยู่ในงบพอดีเลยนะครับนะ ก็ ฝีเท้านะครับอยู่ที่ 104 การยิงอยู่ที่ 94 การส่งบอล 91 นะครับนะการเลี้ยงบอล 96 สภาพร่างกาย 80 เท้า 54 นะครับ ค่าพลังงานนะครับ 4 ดาวครึ่งท่า skill 4 ดาว คุณสมบัตินะครับแก้เกมกับดักล้ำหน้านะครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็ว work rate เป็นกลางกลางท่า skill เป็นรูเล็ตนะครับนะสำหรับเทลลี่อองลีอัพ skill ก็อัพเป็นความคล่องแคล่วนะครับสายฟ้านะครับผม ตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมตำแหน่งกองหน้า ST นะครับนะเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผมนะตอเรสนะครับนะก็อยู่ในงบ 100M พอดีเลยนะครับนะเม็ดแดง OVR 102 นะครับบอกเลยว่า ทีเด็ดแน่นอนนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับผม ฝีเท้า 103 การยิง 100 การส่งบอล 77 การเลี้ยงบอล 97 สภาพร่างกาย 81 เท้า 54 นะครับนะ ค่าพลังงานนะครับ 4 ดาวครึ่งท่าสกิล 4 ดาวนะครับคุณสมบัติยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วหัวเลยเป็นสูงกลางท่าสกิลเป็นรูเล็ตนะครับนะสำหรับ เฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผมนะไปจัดกันได้เลยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ก็มีนักเตะเยอะแยะเข้ามามากมายเลยนะครับนะราคานักเตะก็น่าจะลงกันอีกเยอะพอสมควรนะครับนะ ก็เอาเป็นว่าใครชื่นชอบตัวไหนก็รอจัดกันได้เลยนะครับนะ สำหรับคนที่มีงบประมาณเยอะๆนะครับผมแล้วก็นะครับวันนี้นะครับนักเตะในทีมของเราที่เพิ่งเปิดเข้ามาได้นะครับก็จะเป็นเลโอเนลเมสซี่นะครับผมเราก็ได้ทำการขายในส่วนของโอเวรันไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เลือกมาใช้เป็นเลโอเนลเมสซี่แต่ว่ามัสเคไม่มีนะครับนะมัสเคไม่เหลือแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่าก็ค่อยๆเสริมทีมไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือแจ้งในไลน์ไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ